เช็คก่อน ไปถึงไหน นู่นระยะนะครับ ไกลโขเลย เวลาโดนค่อยเยอะมานะครับ ท้องนาครับนานี้ก็นะครับ มันเป็นท้องนาที่แบบยังไงติดบ่อปลาเขาอะ เดี๋ยวลองดู เม่นยางแคะนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะตื้นมากเลยด้วย อุ้ยกัดแล้ว กัดนะครับ ลองค่อยๆเช็คดูกัน เฮ้ยอยู่ปะ อยู่นะครับ วัดด้วยความเร็วแสง วัดจังโหดอะ มาบอกกูตายดีกว่าวัดอย่างนี้ โอ้โห <laughs> วัดจังโหดอ่ะ ก็ พื้นที่มันค่อนข้างจะแบบยังไงอะไม่มีที่ตีอะครับดูดิสภาพหมายก็นะครับ มีช่องอยู่แค่กลางๆครับมันต้องใช้แบบ ทำการตีไกลนะถ้าตีไม่ไกลก็ตีอาจจะไม่ถึงนะระยะที่ตีก็ประมาณน่าจะประมาณสัก 35-40 ได้นะครับ ก็ผมหัวสุดแรงนะครับ เพราะว่าหมายมันค่อนข้างจะแบบ น่าลองอ่ะ ก็ใช้เป็นเม่นแคะนะครับเพราะว่าทำให้แบบตีไกลนะครับ คันกำคันของ Air Gear X Cross Nano นะครับ ส่วนเหยื่อนี่ครับเม่นยางแคะนะครับ คือเหยื่อตัวนี้ตีไกลนะครับ ตีไกลมากแล้วก็ ทำน้ำหนักได้ดีครับมันก็เลยแบบส่งได้ไกล นะครับ ใส่มินิครับก็อ่ะจัดไปเก็บไปก่อนแต้มแรกยามเช้านะเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งออกมาครับ ก็หาตีไปเรื่อยนะครับหาตีตามหมายธรรมชาตินะไม่ได้ตีหมายที่เขาห่วงนะครับ อันเนี้ยหมายอาจจะเป็นแบบคล้ายๆแบบบ่อครับแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นท้องนา เดี๋ยว ลองดูครับตีไปเรื่อยทั้งวันครับ เม่นยางแคะนะครับฝากไว้ในใจด้วยก็ ใครที่ยังไม่ลองก็ อยากให้ลองสักนิดนะครับเพราะว่าคือการวัด ปลานะครับติดง่ายมากนะครับ เป็นเหยื่อที่วัดปลาติดง่ายนะครับลองดูครับผม เรื่องตีไกลมาก สุดยอดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเดินหาที่ตีแบบไกลๆครับไม่รู้ว่า น้ำลึกแค่ไหนนะครับแต่ว่าน่าเดินมากเลยอะ เห็นปลาจิบน้ำ พอมีปลาจิบน้ำครับตรงโล่งๆเนี่ย เดี๋ยวลองตีไปเรื่อยครับ ใจว่าจะเดินตีลุยตีในนาครับ อยู่ไหมเนี่ย อ๋ออยู่ ปลาตัวมันเล็กนะครับเอาเก็บไปก็ได้วันนี้ ก็ <laughs> ปลามันแว้นทั้งนั้นเลยครับ นี่ กัดติดนะครับโอ้โห ก็ จะบอกว่าดูดิ ตัวมันเล็กมากนะครับไซส์แว้นมินินะครับ ดูปลากระเหยื่อนะครับวันนี้ก็เก็บมาตัวละก็ไซส์เนี่ยก็พอกันเลย ตัวนี้อาจจะเล็กกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ ไซส์ปลาเค็มนะครับ กับเม่นยางแคะนะครับก็ผมว่าจะเดินตีนานเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวลองใส่รองเท้าบูทเดินก่อนว่าเดินได้เปล่าถ้าเดินไม่ได้แล้วผมจะลองถอดรองเท้าแล้วเดินไล่ตีดูก็ มันโล่งไกลนะครับนู่นมันโล่งอยู่ตรงนู่น พื้นที่มันโล่งหน้าตีนะครับ แล้วอย่างคือพอมีปลาด้วยทำให้แบบ น่าลองไปเสี่ยงดูกันแต่ว่าอาจจะเลอะๆอาจจะเปียกนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีกัน ว่าจะลงดีเปล่า เนี่ยครับ ตัวเล็กก็ได้ไซส์นะครับแดดเดียวผ่าหลังทำปลาเค็ม สุดยอดมาก <laughs> ไม่ยังแค่ครับผมโอเคผมสุดยอด